วิดีโอนี้เดี๋ยวครูจะพาพวกเราไปสร้างบัญชี Business ก็คือบัญชีธุรกิจนั่นแหละ ปกติแล้ว Facebook ใหม่ของเรา มือใหม่จะมีแค่บัญชีเดียว เห็นไหมลูก กดเข้ามาดูตรงนี้นะ จะมีแค่บัญชีเดียว เราสร้างไว้เพื่ออะไร อธิบายก่อนว่าเราสร้างเพื่อที่จะมีช่องทางในการยิงโฆษณาได้หลายบัญชี เมื่อเราสร้างบัญชี Business เสร็จเรียบร้อย เราสามารถสร้างบัญชีโฆษณาภายใต้บัญชี Business ได้อีกนะคะ แปดสิบ บัญชีก็สามารถทำได้ ทีนี้นะคะเขาจะให้เราเครดิตนะคะ อันดับแรกบัญชี Facebook หลักต้องมีการเคลื่อนไหวก่อนถึงจะสามารถสร้างบัญชี Business ได้ ฉะนั้นนะคะ ยิงแอดให้เป็นเดือนๆก่อน อย่าเพิ่งห้าวไปสร้างเลยทีเดียว เมื่อมีการเคลื่อนไหวเสร็จแล้วกดเข้าไปที่เครื่องมือธุรกิจตรงนี้นะ อ่ะ เริ่มกันเลย กดไปที่ตรงนี้นะคะ เก้าจุดตรงนี้หรือไม่ก็เป็นสามขีดแบบนี้ ไปหาคำว่าการตั้งค่าธุรกิจ เขาจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ การตั้งค่าธุรกิจกดเข้าไปเลย กดเข้ามานะคะ กดจะมีการสร้างบัญชีตรงนี้ค่ะ กดสร้างเลย เขาก็จะถามให้เราใส่ชื่อ ชื่อธุรกิจของเรานะคะ รวยนะคะ ชื่อ ชื่ออะไรก็ได้นะคะ ยิ่งเป็นชื่อที่ตรงกับทะเบียนพาณิชย์ของเรายิ่งดีเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ อีเมลบริษัทนะคะ ให้ใส่อีเมลนะคะ ตรวจสอบยืนยันอีเมลของเรานะคะ ใส่ตรงนี้เลย ปึ๊บนะคะ ของครูก็จะใส่อีเมลเข้าไปอ่ะ กดส่ง กดเรียบร้อย โอเค เมื่อไปที่การตั้งค่าธุรกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไหลเมาส์ลงมา มาดูที่ตรงนี้ค่ะ ข้อมูลธุรกิจตรงนี้นะ เมื่อเจอแล้วว่านะ ขีดจำกัดในการสร้างบัญชีผู้ใช้โฆษณาหนึ่งขึ้นเลขหนึ่งแบบนี้ไปหาที่ บัญชีโฆษณานะคะ ตรงนี้ค่ะ มันจะมีบัญชีโฆษณาเลื่อนเมาส์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเราจะเจอ บัญชีโฆษณากดเพิ่มค่ะ เพิ่มตรงนี้ค่ะ กดเพิ่มสร้างบัญชีโฆษณาใหม่ คลิกอันนี้นะคะ แล้วชื่อบัญชีโฆษณา สมมุตินะ รวยหนึ่ง รวยหนึ่ง อาจจะตั้งอะไรก็ได้ ทำไมต้องใส่เลขหนึ่ง เพราะว่าต่อไปเราจะเขียน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆนะคะ กรณีที่เราสามารถสร้างได้หลายบัญชี อันนี้ก็เป็นเอเชียแบงคอกนะ ดูดีๆนะคะ คลิกเข้าไป ลองเลื่อนดูนะคะ อ่า เอเชียแบงคอกถูกต้อง อันนี้ดอลลาร์ เปลี่ยนเป็นบาทค่ะ เปลี่ยนเป็นบาทไทย แล้วก็กดถัดไปนะคะ ตรงนี้ค่ะ ธุรกิจหรือลูกค้าอื่น ธุรกิจของฉัน ให้เลือกธุรกิจของฉันนะคะ กดสร้าง กดสร้างแล้วเขาจะถามชื่อ Facebook ของเรานะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของบัญชีหรือเปล่า กดตรงนี้ค่ะ และตรงนี้ค่ะอ่านดูก่อนนะคะ เราจะให้ตัวเองสิทธิ์แค่นี้หรือแค่นี้หรือแค่ไหนนะคะ ให้สิทธิ์นะคะมากสุดเลยล่างสุดเราสามารถควบคุมบัญชีเราได้ทุกอย่างนะคะอ่ะกำหนดเลยนะคะ เพิ่มข้อมูลการชำระเงินเนี่ยยังไม่ต้องเพิ่มกดปิดไปก่อนนะคะ ออกเลยเรียบร้อยแล้วค่ะนะนี่คือบัญชีของเรานะคะ สร้างเรียบร้อยแล้ว อย่าเพิ่งไปเพิ่มบัญชีการชำระเงินนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวครูจะมาบอกนะคะ ทีนี้เราได้มาหนึ่งบัญชีแล้วค่ะ ปกติเราจะมีแค่บัญชีเดียวแค่เบญจพรตรงนี้ใช่ไหมอ่ะทีนี้มาแล้วนะคะ รวยหนึ่งนะคะ อันนี้ให้กดว่าไม่นะ เพราะว่าเขาถามว่าเกี่ยวกับการเมืองหรือเปล่ากดไม่เข้าไป ทีนี้ค่ะ บัญชีของเราเบญจพรนี่คือเป็นบัญชี Facebook หลักปกติที่เราใช้งานอยู่ ทีนี้ถ้าเราอยากจะมีบัญชีในการยิงโฆษณาเพิ่มอีกนะคะ สามารถสลับบัญชีใช้บัญชีรวยเนี่ยอ่ะไปยิงนะคะ ก็คือสามารถสร้างได้ปกติเห็นไหมมันเป็นอีกหนึ่งหน้า report เลย อ่ะโอเคค่ะ เมื่อวานสอนสร้างบัญชี Business ไปเรียบร้อยแล้วนะคะครูคะแล้วก่อนที่เราจะไปทำการให้บัญชี Business ใช้งานได้อย่างปกติทำอย่างไรคะ อย่าลืมเข้าไปกดยืนยันเมลค่ะ อันดับแรกเข้าไปที่โฆษณาของเราก่อนนะคะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าจัดการโฆษณาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้าที่ครูจะสอนใช่ไหมคะ จะมีแค่บัญชีเนี่ยเบญจพรแค่บัญชีเดียว แต่ตอนนี้คือ Business เราสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว พอเข้าไปที่ Business ปุ๊บนะคะ จะปรากฏว่ายังไม่สามารถให้กดสร้างได้เลยนะคะ เห็นไหมเวลาเรากดสร้างโฆษณาเราจะกดสร้างตัวนี้ได้ แต่ว่ามันเป็นสีทึบๆแบบนี้เนื่องจากเรายังไม่ได้ยืนยันอีเมลเรียบร้อย กดเข้าไปตรงนี้ค่ะ เครื่องมือธุรกิจตรงนี้นะคะ แล้วให้หาคำว่าการตั้งค่าธุรกิจ เขาจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ การตั้งค่าธุรกิจกดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาค่ะ ให้มองไปที่มุมซ้ายมือด้านล่าง เลื่อนเมาส์ลงมาให้สุดเลย หมุนหมุนลงมาให้สุดเลย เห็นคำว่าข้อมูลธุรกิจตรงนี้ค่ะ นะคะ ให้มองไปที่ขวามือค่ะ แล้วก็จะเห็น อ่ะ กดส่งอีเมลยืนยันอีกครั้งนะคะ เมื่อกดส่งอีเมลยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่ Gmail ไปตรวจสอบ นะคะ Gmail ของเราค่ะ ไปดูที่โซเชียลนะคะ มันจะมีการแจ้งเตือนตรงนี้ค่ะ โซเชียล พอกดโซเชียลเสร็จแล้วนี่ค่ะ มีการแจ้งเตือนจาก Facebook นะคะ กดเข้าไปยืนยันอีเมลของคุณแล้วกด แล้วกดคำว่ายืนยันเลย จิ้มเข้าไปเลยค่ะ แค่นี้เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะเด้งมาสู่หน้าต่างนี้เราก็กดเข้าไปดูเลยค่ะ บัญชี Business ของเรานะคะ หรือบัญชีธุรกิจของเราเนี่ย ก็สามารถขึ้นคำว่าสร้าง สามารถกดสร้างโฆษณาได้แล้ว ยิงแอดได้แล้วปกติแล้วนะคะอ่ะทีนี้วิธีการชำระเงินนะคะ หรือไปผูกบัตรทำอย่างไรอย่าเพิ่งไปผูกบัตรเลยทันทีให้รออย่างน้อย เจ็ด วันก่อนนะคะอ่ะทีนี้นะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ขอให้เรามีความสุขกับการยิงแอดโฆษณายอดขายปังๆรวยๆ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ